สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ถ้าได้คุยกัน เขาอยากพูดอะไรกับคุณ ถ้ามีโอกาสได้คุยกัน เขาอยากพูดอะไรกับคุณ เขา อยากบอกกับคุณว่า ที่เขาทำทุกอย่างไปอะค่ะ สิ่งที่เขาทำ ที่มันผ่านมาแล้ว ที่ได้ทำไปแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอไม่เจาะจงแล้วกันเนาะ เพราะแต่ละคน ทำอะไรแตกต่างกันไม่เหมือนกัน แต่มันเป็นการกระทำที่เขาเคยทำไปแล้วอะ นั่นน่ะ มันเป็นเพราะ ความกลัว ความกังวล เขาอาจจะมีการกระทำหรือมีคำพูดอะไรบางอย่าง ที่มันเชื่อเฉือนหรือว่ามันทำร้ายจิตใจคุณ ที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอะค่ะ เป็นเพราะในตอนนั้นหรือ เวลานั้นเนี่ย เขามีความคิดอะไรแปลกๆ มีความคิด อะไรบางอย่างที่มันบิดเบี้ยวอะ เป็นความคิดในเชิงลบ เป็นความกลัว เป็นความกังวลในใจ แล้วมันทำให้เขาต้องแสดงออกไปอย่างนั้น หรือพูดออกไปอย่างนั้น เช่นบางคนอาจจะมีการพูดจาประชดประชัน หรือบางคน อาจจะทำนิสัยแย่ๆ ทำกิริยาแย่ๆใส่คุณ เป็นเพราะความคิดของเขาใน ณขณะนั้น ที่มันบีบบังคับให้เขาเป็นแบบนั้น บางคนสมมุตินะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง บางคนเขาทำเหมือนแบบ เหมือนเจ้าชู้ เหมือนแบบ สวยหล่อเลือกได้ ทำเป็นคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้เพื่อให้คุณหึง เพราะเขามีความคิดที่บิดเบี้ยวอะค่ะ มีตรรกะแปลกๆ แบบว่า เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีค่า ทำให้คุณรู้สึกว่ามีคนอยากจะแย่งเขา และคุณจะต้องหึงต้องหวง คุณจะต้องยิ่งแบบพยายามรักษาเขาเอาไว้ จะต้องทำดีกับเขาอย่างงู้นอย่างนี้ เนี่ยมันเป็นความคิดที่แบบ บิดเบี้ยวอะมันคนปกติคือเขาไม่คิดกันแบบนี้ แต่อะไรก็ไม่รู้มาดลใจให้เขาต้องคิดหรือมีแนวทางความคิดไปแบบนั้นน่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะมันเป็นความคิดบิดเบี้ยวแบบนี้ค่ะ หรือว่าแบบเขาไปคุยกับคนอื่นไปทำเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาคิดว่าคุณเองก็อาจจะทิ้งเขาไปในวันหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาต้องหาช้อยหาตัวเลือกเอาไว้อะไรแบบเนี้ย เป็นความคิดแบบผิดๆเป็นความกลัวเป็นความกังวลที่เขาสร้างขึ้นมาเอง แล้วเขาก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น แล้วดันดื้อด้วยดันดื้อดึงดื้อในความคิดของตัวเองเชื่อในความคิดของตัวเองมันก็เลยแบบ ไปกันใหญ่นะคะ เขาหวังว่าคุณจะลืม เรื่องในอดีตเรื่องที่ เลวร้ายเรื่องที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณไว้แล้วจะปล่อยมันผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนทุกครั้งเวลาที่คุณกับเขาทะเลาะกันแล้วก็กลับมาคุยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าครั้งนี้ คุณเป็นแบบนั้นอีกก็ดีเขาจะรอจนกว่าคุณจะแบบหายโกรธรอจนกว่าคุณจะหายงอนแต่เขาก็รู้นะว่าทุกครั้งอะที่คุณกับเขากลับมาคุยกัน ไม่ได้หมายความว่าคุณลืมทุกอย่างคุณแค่พยายามจะไม่รื้อฟื้นแต่คุณยังจำทุกอย่างได้ แล้วคุณก็ เก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ ครั้งเนี้ยก็ขอให้เป็นอีกครั้งได้ไหมที่ทำเหมือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ช่วยอดทนกับเขาอีกหน่อยได้ไหม เขาขอโอกาส ในการแก้ไข ขอโอกาสในการแก้ตัว เขาจะพยายาม ทำทุกอย่างเขารู้ว่ามันยากนะ ที่จะได้ใจคุณกลับมาเขารู้ว่าตอนนี้คุณเองก็อาจจะเริ่มไม่สนใจเขาแล้วหรือว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยากที่จะกลับมาความรู้สึกเหมือนเดิมอ่ะ ความรู้สึกอะไรบางอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเขารู้เขาเข้าใจแต่เขาจะพยายามขอโอกาสให้เขาอีกครั้งได้ไหม คุณอาจจะไม่เชื่อใจเขาแล้ว คุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาแล้ว หรือคุณอาจจะมองเขาในแง่ลบในแง่ร้าย ซึ่งเขาก็เข้าใจนะ ก็เข้าใจได้ แต่ยังไงก็เขาก็ยังอยากจะ พยายามดูอีกสักครั้ง ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ข้อความ เพิ่มเติมนะคะ I want to start a family with you อยากจะเริ่มสร้างครอบครัวกับคุณ เขาอยากมีครอบครัวกับคุณ เซ็กส์ <laughs> ค่ะ ก็นั่นแหละ นะ จะสร้างครอบครัวจะมีลูกมันก็ต้องมีเซ็กส์เนาะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม มารักกันอีกครั้งได้ไหม ฉันรักเธอมากนะ อารมณ์นั้น I mean what I said อะไรที่เขาพูดไปเขาก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละ อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นคำพูดไหนนะ แต่เขาแค่ เอาเป็นว่าคุณนึกถึงคำพูดอะไรที่เขาเคยพูดกับคุณขึ้นมา ก็ เรื่องนั้นแหละค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีคำพูดหลายคำอะที่เขาพูดกับคุณ แต่ไพ่ใบนี้เขาพยายามจะบอกว่า อะไรที่เขาพูดเขาก็หมายความอย่างนั้นแหละ คุณนึกถึงคำไหนหรือประโยคไหนที่เขาเคยพูดกับคุณที่มันเด้งขึ้นมาในหัวตอนนี้ปุ๊บ เป็นประโยคแรกก็คือเรื่องนั้นแหละค่ะ This love scare me เห็นไหม รักครั้งเนี้ยมันทำให้เขากลัว ถึงบอกไปตั้งแต่แรกอะที่เขาบอกว่าเขาก่อนหน้าเนี้ยที่เขาทำอะไรแปลกๆไป เพราะเขามีความคิดที่บิดเบี้ยว เพราะความกลัว เพราะความกังวลจินตนาการในเชิงลบที่เขาสร้างขึ้นมาเองทำให้เขาคิดอะไรไปแบบนั้น มันทำให้เขากลัว แล้วเขาก็เลยเหมือนสร้างเกราะป้องกันตัวเอง แต่ทำด้วยวิธีผิดๆอะค่ะ เช่นเขากลัวคุณจะทิ้งเขา กลัวคุณจะไปมีคนอื่น เขาก็เลยชิงมีคนอื่นก่อนอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง มันไม่ใช่ไง มันไม่ควรเป็นแบบนั้น I dream about you a lot too much เขาฝันถึงคุณบ่อยมากๆเลย มากเกินไปด้วยซ้ำนะคะ วงเล็บ too much คือมันมากเกินไปอะ Reach out เขาอยากได้คุณคืนมา เขาจะพยายามไขว่คว้า อยากได้คุณคืนมานะคะ They are waiting for you เนี่ยเขาเชื่อว่าคุณอาจจะมีคนอื่น ณ ตอนนี้เขาก็ยังคิดอย่างนั้นน่ะ เขาก็ยังคิดว่ามีคนชอบคุณ มีคนอยากจะแย่งคุณไป มาอีกสำรับหนึ่ง ให้ข้อความอีกสำรับหนึ่งนะคะ I know that I crossed the line with you. ฉันรู้ว่าฉันข้ามเส้น ฉันข้ามเส้น ฉันล้ำเส้นเธอไปมาก คุณอาจจะเคยบอกเขาแล้วว่า อย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนี้ แบบเนี้ยฉันไม่ชอบ แบบนี้ทำไม่ได้ ถ้าทำแล้วไม่มีทางให้อภัยอะไรแบบเนี้ย แต่เขาล้ำเส้นคุณ เขาทำในสิ่งที่คุณเคยห้าม เคยเตือน เคยบอกเขาไปแล้ว You don't know how hard it was to let you go. เธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่ฉันปล่อยเธอไปอ่ะ มันยากแค่ไหนที่ต้องปล่อยเธอไป It was my fault but I blame you. นี่ไง ยอมรับละ มันเป็นความผิดของฉันเองแต่ฉันโทษเธอ I don't react when people mention you. พยายามที่จะแบบไม่สนใจ ไม่ตอบสนองอะไรเวลาที่มีคนอื่นพูดถึงคุณ พยายามทำเป็นเฉยชา เหมือนไม่ได้ยิน ไม่ใส่ใจ ไม่รับรู้ I'm not available. ตอนนี้ฉันไม่ว่าง ไม่ว่างในที่นี้ก็อาจจะหมายความได้หลายอย่างนะ ก็คือไม่ว่างในเชิงที่สถานะหรือ status ไม่ว่าง หมายความว่าอาจจะมีคนคุยหรือกำลังคบหากับใครอยู่ หรือไม่ว่างในที่นี้ก็คือไม่พร้อม ไม่ว่าง ไม่ว่างในเชิง ไม่พร้อมที่จะพูดคุย ไม่พร้อมที่จะมีใคร แต่ส่วนใหญ่มันจะแปลไปในเชิงที่ว่ากำลังมีคนอื่นอยู่ So many things remind me about you. หลายสิ่งหลายอย่างเลยทำให้เขานึกถึงคุณ แบบเจออะไรเห็นอะไรก็นึกถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย I know I was a distraction from your pain. ความเจ็บปวดของคุณมันตามหลอกหลอนเขา เพราะว่าเขาเป็นคนสร้างมัน เป็นคนทำ I wish I could share my good news with you. เขาหวังว่าเขาจะสามารถ บอกเล่าหรือแชร์เรื่องราวดีๆ ข่าวดีเรื่องอะไรต่างๆในชีวิตของเขาอะให้คุณฟังได้เหมือนเมื่อก่อน ที่เขาสามารถบอกสามารถเล่าสามารถพูดคุยกับคุณได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ